เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคนะครับเรามาต่อกันที่ข้อห้ากันเลยเนาะก็ข้อห้าก็ยังคงเป็นการทดลองอยู่เนาะจริงๆถ้าหนูอ่านโจทย์ดีๆมันจะเป็นการทดลองที่คล้ายๆกับที่เราเคยทำในตรวจสอบความเข้าใจกันมาแล้วล่ะนิดนึงเนาะหรือว่าคล้ายๆกับข้อสามแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับโอเคเนาะอ่ะเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเนาะเขาบอกว่าจากการทดลองนะครับวัดอัตราการคายน้ำของกิ่งชบาสี่กิ่งเนาะอ่ะเขาเป็นการวัดอัตราการคายน้ำนะครับ โอเคเนาะโดยให้แต่ละกิ่งเนี่ยมีจำนวนใบที่เท่ากันแล้วก็มีพื้นที่รวมของผิวใบเนี่ยเท่ากันนะครับตรงนี้ในอ่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในการทดลองเราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัวแปรควบคุมเนาะตัวแปรควบคุม อ่า ส่วนตรงนี้เราก็จะเรียกว่ามันคือตัวแปรตามใช่ไหมอันนี้พี่ทบทวนให้เนาะเพราะว่าพี่ไม่ชัวร์ว่าในมปลายเนี่ยเรายังต้องมาไล่อยู่ไหมว่าอะไรเป็นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมตัวแปรต้นเนาะก็เขียนไว้เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับโอเคเนาะถ้าเกิดอะไรที่เราให้แต่ละชุดการทดลองเนี่ยมีเหมือนกันเราจะเรียกว่าตัวแปรควบคุมนะครับตัวแปรตามคือผลที่เราอยากได้เนาะ อ่ะแล้วก็ ซึ่งพอเรามีตัวแปรควบคุมแล้วเขาก็จะเริ่มมีตัวแปรต้นนะครับก็คือโดยทำการทดลองอย่างนี้อย่างดังนี้นะครับก็คือจะมีกิ่งทั้งหมดสี่กิ่งซึ่งแต่ละกิ่งเนี่ยจะทำจะมีกระบวนการที่ไปทำกับกิ่งเนี่ยที่ไม่เหมือนกันก็คือเขาจะใช้กระบวนการทาวาสลีนที่ไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นตั้งแต่กิ่งหนึ่งจนถึงกิ่งสี่เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวแปรต้นนะครับ โอเคเนาะอ่ะอ่านไปเร็วๆก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้อีกทีเนาะก็คือถ้าเป็นกิ่งที่หนึ่งนะครับจะเป็นกิ่งที่ไม่ทาวาสลีนอ่ะไม่มีวาสลีนคือเป็นกิ่งปกตินั่นเองโอเคปะกิ่งปกติธรรมดาเอามาเลยเนาะกิ่งที่สองนะครับจะทาเนาะพี่พิมพ์ผิดเนาะ อ่ะจะทาวาสลีนนะครับที่ผิวทางด้านบนแล้วก็ผิวทางด้านล่างของทุกใบเนาะก็คือทาหมดเลยเคลือบทั้งใบเลยนะครับส่วนถ้าเป็นกิ่งที่สามเนาะเป็นกิ่งที่ทาวาสลีนแค่ผิวด้านบนนะครับโอเคเนาะแล้วก็เป็นถ้ากิ่งที่สี่จะเป็นกิ่งที่ทาวาสลีนแค่ผิวด้านล่างนะครับโอเคนะและเมื่อนำกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยมาทำการทดลองวัดอัตราการคายน้ำพบว่าได้ผลดังกราฟจะเป็นกราฟแบบนี้นะครับอ่ะแกน y เนาะก็จะเป็นปริมาณน้ำที่คายออกมาเนาะเอามาเขียนตรงนี้น้องๆจะได้อ่านออกนะ ปริมาณน้ำที่คายออกมา อ่ะ ซึ่งแกน x ก็จะเป็นเวลานะครับเราก็จะพบว่าปริมาณน้ำที่คายออกมามันก็จะแตกต่างกันสี่แกนใช่ไหม A มากที่สุด B น้อยลงมาแล้วก็ C แล้วก็ D น้อยที่สุดเนาะโอเคปะอันนี้พี่ไม่ชัวร์น้องเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะเขียนทับให้อีกทีนะครับ เนาะ A เยอะที่สุดเนาะ A โอเคปะ B รองลงมานะครับ C น้อยตามลงมาแล้วก็ D โอเคปะ อ่ะยิ่งไม่เห็นใหญ่เลยเนาะพอเป็นอ่ะ A B C D อันนี้ละกันจะได้เห็นนะครับโอเคเนาะอ่ะแล้วทีนี้คำถามของเขาก็คือการคายน้ำของกิ่งที่หนึ่งถึงสี่เทียบได้กับเส้นกราฟได้เราแค่ต้องเอามาจับคู่กันนะครับมี choice ให้สี่ choice เนาะ โอเคปะอ่ะทีนี้ ไม่เป็นไรเรายังไม่จำเป็นต้องมาดู choice เนาะเราแค่จับคู่กันในกราฟไปเลยเราค่อยมาเช็คว่า choice ไหนตรงกับที่เราจัดบ้างนะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่จะขอเอาแต่ละรายการมา list ฝั่งนี้เนาะ โอเคปะอ่าเป็นกราฟอยู่อ่ะข้างหนึ่งแล้วก็แต่ละกรณีมา list ให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องๆจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเนาะอ่ะ ถ้าเป็นกิ่งที่หนึ่งเนาะกิ่งเบอร์หนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ปากกาใหม่เลยเนาะโอเคอ่ะกิ่งเบอร์หนึ่งนะครับสิ่งที่เขาจะทำคือเป็นกิ่งปกติเนาะเป็นกิ่งปกติ โอเคปะอันนั้นพี่จะขอไม่ว่าอะไรนะสมมติว่าเป็นกิ่งแบบนี้มีใบทั้งหมดอ่าห้าใบแบบนี้อ่าปกตินะครับกิ่งเบอร์สองเป็นกิ่งที่เคลือบวาสลีนทั้งบนทั้งล่างเนาะ เคลือบวาสลีน ทั้งบนล่างใช่ไหม อันนี้พี่แค่เอาจาก condition ของโจทย์มาเขียนอีกทีนะครับน้องจะได้ไม่ต้องเปิดกลับไปกลับมาเนาะอ่ะหมายถึงพี่นี่แหละจะไม่ต้องเปิดกลับไปกลับมานะครับอ่ะซึ่งถ้าเคลือบวาสลีนพี่จะเคลือบด้วยสีสีเขียวเนาะเคลือบเคลือบเคลือบหมดเลยโอเคปะเคลือบหมดเลยอ่ะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นข้อสามกับข้อสี่นะครับ อ่ะจะไม่ขอวาดรูปแล้วเนาะจะมีแค่เคลือบอ่ะข้อสามเป็นเคลือบอะไรนะ เคลือบบนข้อสี่เป็นเคลือบล่างนะครับ โอเคปะเคลือบล่างเนาะถ้าหนูได้อ่าถ้าหนูเอา list มาแล้วนะครับ ว่าแต่ละ condition เป็นยังไงหนูก็สามารถที่จะจับคู่ได้เลยเนาะโอเคอ่ะสิ่งที่เราจะพบอย่างแรกคือในทั้งสี่กรณีเนี่ยอะไรที่มันจะมากที่สุด จะต้องเป็นกิ่งที่ปกติแน่นอนเพราะว่าการเคลือบวาสลีนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคลือบตรงไหนก็ตามเนาะการเคลือบวาสลีนเนี่ยมันจะทำให้พืชเนี่ยคายน้ำไม่ได้ โอเคปะทำให้พืชเนี่ยคายน้ำไม่ได้อยู่แล้วเขาเลยมักจะเอาวาสลีนเนี่ยมาใช้ทดสอบการคายน้ำของพืชเนาะดังนั้นกิ่งที่มีการคายน้ำมากที่สุดหรือว่ากิ่ง A เนี่ยจะต้องจับคู่กับการทดลองที่หนึ่งแน่ๆเพราะหนึ่งเนี่ยไม่ได้เคลือบวาสลีนเลยนะครับไอเนี่ยต้องคายน้ำได้มากที่สุด แน่ๆ โอเคปะ คายน้ำได้มากที่สุดแน่ๆโอเคเนาะดังนั้นพี่จะจับคู่อันนี้ก่อนนะอันนี้เท่ากับกิ่งที่หนึ่ง โอเคปะ อ่ะส่วนกิ่งที่คายน้ำได้น้อยที่สุดก็ต้องเป็นกิ่งที่ สองแน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ากิ่งที่สองเนี่ยมันเคลือบทั้งใบเคลือบหมดเลยนะใบเนี่ยคายน้ำไม่ได้เลยดังนั้น เบอร์สองเนี่ยมันต้องเป็นการคายน้ำได้น้อยที่สุด แน่ๆอยู่แล้วนะก็จะเป็นตรงนี้เนาะเบอร์สองไอเนี้ยดูง่ายนะครับ สองอันเนี้ยต้องเป็นอันที่เราได้ก่อนโอเคปะ คือ A กับ D เนี่ยเราต้องได้ก่อนว่ามันคือกิ่งไหน โอเคไหม โอเคแล้ว อ่าเดี๋ยวพี่ขอปิดกราฟนิดนึงเนาะอ่ะแล้วที่เหลือเราต้องมาเปรียบเทียบกันว่าถ้าเคลือบบนกับเคลือบเคลือบล่างเนี่ยอะไรที่มันจะคายน้ำได้มากกว่ากันเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความรู้พื้นฐานที่เรารู้มาใช่ไหมว่าปากใบเนี่ยมักจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างเอ่ย มักจะอยู่ด้าน มักจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมปากใบเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะมีปริมาณเยอะกว่าเนาะปากใบจะอยู่ที่ท้องใบด้านล่างนะครับอ่าก็คือท้องใบเนาะอ่าสมมติว่านี่เป็นนี่เป็นตัดขวางนะครับข้างบนเป็น epidermis ด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเจอ ตัวที่เป็นปากใบเยอะกว่าเนาะโอเคปะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น palisade mesophyll spongy mesophyll อะไรก็ว่าไปนะที่พี่เคยสอนไปแต่ให้เรารู้ไว้เลยว่าปกติปากใบที่จะเจอเนี่ยจะเจอที่ท้องใบหรือว่าจะเจอที่ใบด้านล่างมากกว่าเนาะดังนั้นการเคลือบล่างกับเคลือบบนเนี่ยอะไรจะคายน้ำได้มากกว่ากัน เคลือบบนใช่ไหมเคลือบบนเนี่ยจะคายน้ำได้มากกว่า เพราะว่าปากใบด้านล่างยังมีเยอะอยู่โอเคปะ เยอะอยู่แต่ว่าถ้าเคลือบล่างเนี่ยปากใบด้านล่างมันมีเยอะอยู่แล้วเนาะปากใบด้านล่างมันมีเยอะถ้าเราไปเคลือบนะครับมันจะคายน้ำได้น้อยกว่าโอเคปะ อ่าเพราะว่าปากใบส่วนใหญ่จะถูกเคลือบไว้เนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าสามนะครับให้เบอร์สามเนี่ยมากกว่าเบอร์สี่นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือ เราจะได้เบอร์สามเท่ากับ B แล้วก็เบอร์สี่เท่ากับ C นั่นเอง โอเคปะ โอเคเนาะ โอเคงั้นก็สรุปให้อีกทีนะครับว่าหลักการคิดนะครับก็แค่เอา condition ที่โจทย์มาให้นะครับเอามาคิดเนาะซึ่งเราจะแบ่งการคิดออกเป็นสองส่วนใช่ไหมก็คือส่วนอ่ะกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองก่อนซึ่งกรณีที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยเราจะได้ไปเลยว่าอันไหนมากสุดอันไหนน้อยสุดก็คือมีอันนึงไม่เคลือบเลยอันนึงเคลือบหมดเลยนะครับส่วนอันที่สามอันที่สี่เนี่ยมันจะมีเคลือบแค่ครึ่งเดียวคือมีครึ่งบนหรือครึ่งล่างเราแค่ต้องมาเปรียบเทียบกันว่าปากใบเนี่ยจะเจอบริเวณไหนมากกว่ากันก็คือถ้าเป็นพืชเนี่ยอ๋อพี่ลืมบอกไปพืชเนี่ยมันเป็นพืชชบาใช่ปะ พืชชบาเนาะมันเป็นพืชบกนะครับพืชบกดังนั้นปากใบจะอยู่ด้านล่างมากกว่าถ้าเราไปเคลือบด้านล่างเนี่ยมันจึงคายน้ำได้น้อยกว่าเพราะว่าปากใบมันถูกปิดมากกว่าเนาะอ่าถ้าเคลือบแค่ด้านบนนะครับมันจะคายน้ำได้มากกว่านั่นเองอันนี้ทุกคนน่าจะต้องเข้าใจเนาะ โอเคปะอ่ะโอเคดังนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเบอร์สามกับเบอร์สี่เป็นอะไรได้เท่ากับกราฟเส้นไหนเนาะก็ไปเติมเราก็ได้ครบหมดแล้ว A B C D คืออะไรบ้างนะครับเราแค่เอาไปหาใน choice เนาะมี choice ทั้งหมดสี่ choice นะครับอ่ะซึ่งเราไปตัดที่ choice เลยเนาะเขาพบว่ากิ่งที่หนึ่งจะต้องเป็น A ใช่ปะอ่ะกิ่งที่หนึ่งต้องเป็น A นะครับดังนั้น เราก็จะได้ตัด choice ได้นะครับก็คือก็ไม่กอไก่ก็ขอไข่เนาะแล้วเราตัด choice คอควายกับ งองูได้โอเคปะ โอเคเนาะอ่ะส่วนกิ่งที่สองต้องเป็น D อ่ะยังตัดไม่ได้นะครับเนาะกิ่งที่สองต้องเป็น D นะครับกิ่งที่สามต้องเป็น B ใช่ปะกิ่งที่สามต้องเป็น B แล้วก็กิ่งที่สี่ต้องเป็น C นะครับดังนั้นก็จะมีคำตอบได้เพียงข้อเดียวคือตอบข้อ กอไก่นั่นเองเนาะกอไก่นั่นเองนะครับ โอเคปะ โอเคเนาะพี่ว่าข้อนี้มันจะเป็นการทดลองที่เราน่าจะพอคุ้นชินแล้วก็น่าจะคาดเดาได้ตาม common sense นั่นแหละจุดที่ยากที่สุดของข้อเนี้ยน่าจะเป็นจุดนี้ที่พี่วงกลมสี่เหลี่ยมในกรอบไว้เนาะก็น้องต้องรู้นะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องรู้เนาะถ้าเราไม่รู้ก็จะน่าจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ยากเนาะก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าปากใบปกติจะอยู่ที่ ผิวใบด้านล่างมากกว่าด้านบนนะครับอันนี้ต้องรู้เนาะ โอเคนะ อ่ะ โอเคเนาะถ้าโอเคแล้วพี่จะขอ ผ่านข้อห้านะครับอ่ะข้อนี้ไม่มีอะไรนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมนะพี่ทบทวนเรื่องตัวแปรตามตัวแปรควบคุมตัวแปรต้นไปให้เนาะว่าในการทดลองเนี่ยสำหรับการทดลองมันคืออะไรบ้างเนาะอย่าลืมไปทบทวนตรงนี้ด้วยเผื่อโจทย์ถามนะครับอย่างเช่นโจทย์ให้โจทย์ยาวๆมาเราก็ถามแค่ว่าอะไรคือตัวแปรตามมันเนี่ยน้องก็ต้องตอบให้ได้นะครับอย่าลืมเนาะพี่ไม่ชัวร์ว่ามปลายเขาจะเน้นไหมแต่ปกติจะไม่ค่อยเน้นเราเนาะเพราะว่าเขาจะเน้นในตอนประถมหรือไม่ก็มต้นเนาะดังนั้นมปลายก็ถึงเขาไม่เน้นเราก็ควรที่จะจำได้แล้วก็ทำได้นะครับโอเคนะ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวงั้นถ้าโอเคแล้วพี่ขอผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ